สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Mark MC นะทุกคนวันนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบสังคมกันนะ โดยเนี่ยทำตังตกนะครับ ดูว่าใครเก็บไปแล้วมั่งนะ เนี่ยดูตรงนี้ก็จะมีเลขบัตร
ธนบัตร500
นี่แล้วก็มีตรงนี้
มึงไม่ต้องใส่ มันเดี๋ยวมันจะหาว่าเด็กนั้นอีก
เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์เนี้ย73เนี่ยคนเห็นไหม นี่
เดี๋ยวเราจะไปเริ่มแผนการที่หนึ่งเลยนะครับนะครับ
เนี่ยตรงน้ำนี่นะครับ
อยู่ตรงห้องน้ำ
ตรงนี้แล้วเราจะให้คนนี้เดินเข้าไปนะ
โอเคครับ
ไปครับไปเลย
อัดเลยนะ
นี่คนเราจะให้หล่นตังหล่นตรงนี้เลย หล่นยัง
ป้าครับ ป้าครับ
ครับ
เห็นตัง500ตรงนี้ไหมครับ
ตรงไหนอะ
ตรงนี้ครับ
ไหนลูก
ตรงข้างหน้าครับ
ม่วงเหรอ
ครับ
ไม่เห็นอ่ะหนู
ผมถ่ายรายการอยู่ครับ
ฮะ
ผมถ่ายรายการครับ
ถ่ายรายการอะไรครับ
ทดสอบสังคมครับ
ที่ไหนครับ
ในกล้องครับ
เด็กป้าเหรอ
ตรงเนี้ยกล้องจับอยู่
เหรอ
ใช่ฮะ
อ๋อ
ได้อยู่กับป้าไหมครับ
อยู่กับป้า
ครับ
ครับ
ไปเนี่ยคนต่อไปก็นี่คนเต็มเลยต่อไปเราจะไปลายต่อไปนะเนี่ย
ก็จะเป็น
อันนี้ผมก็จะให้เอาไม้ติดปกคอเสื้อไว้นี่นะ
เอาคลิปยังไงเอาคลิปยังไง เอาคลิปยังไงเนี่ย ตั้มมึงจะกินไก่อะไรเนี่ย ไก่จ้อ
กันเนี่ย
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่เป้าหมายต่อไปก็คนข้างหน้านะ
ตั้มยาวอะไรเนี่ยวะ อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่นะทุกคนต่อไปก็เป็นคนที่สี่นะ อันนี้ผมก็มาถ่ายวันถัดไปนะเมื่อวานฝนมันตก เนี่ยทุกคนแล้วก็จะรอดูลายต่อไปเลย ใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ เนี่ยทุกคนอันนี้เราก็จะรอก่อน เนี่ยคนทำก็คนเดิมเลยนี่ อันนี้ก็ไอโรนซ่านะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคน แล้วก็จะมาทำ challenge ต่อไปเรื่อยๆนะ ต่อไปผมว่าจะทำ challenge แบบ พวกเบียร์กระป๋องนะครับผม นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะรอทำมาเลย
ร้อยนะทุกคน
วันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นแบงค์ร้อยนะ
นี่นะทุกคนดูโฉมในนะทุกคน นี่ดูตรงนี้นะครับ
นี่นะอันนี้ผมก็ได้ถ่ายหลักฐานไว้หมดแล้วนะ นี่เราจะเริ่มแผนแรกกันเลย
เอาผู้ชายเสื้อเขียว เอาไหม
รอไป คนแรกไม่ได้นะครับคนแรกเขาเดินเข้าเซเว่นเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนแผนที่สอง เราจะเปลี่ยนแผนสองกันเลยบอกอะไรดิ
ตั้มกินไก่ป๊อปเปล่า
ไก่ป๊อปอะไรลูก ไก่5 ดาวเอ้ยไก่ ไทยเด็กประเทศไทย
ไปเดินไปเอาตังค์มาเลยเดินไปเอาตังค์มา อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับลุงครับขอบคุณมากครับ
อยากว่าเซเว่นอะปะ
เดี๋ยวดูโทรศัพท์ เหรอ ได้มาไหม ครับ อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เสร็จสิ้นนะครับภารกิจเสร็จสิ้นภารกิจเป้าหมายเรา5ลายนะตอนนี้ก็ครบแล้วครับ5ลายต่อไป EP ต่อไปก็คอมเมนต์กันได้นะครับว่าจะให้ผมทำอะไร นะครับก็กดฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ครับบ๊ายบายทุกคน